ประกาศจากห้องยา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการรับยา ทางโรงพยาบาลของเราได้เปิดให้บริการแจ้งเตือนคิวรับยา ผ่านไลน์หมอพร้อมแล้วค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนไลน์หมอพร้อม ขั้นตอนง่ายๆประกอบไปด้วย หนึ่ง เพิ่มเพื่อนไลน์หมอพร้อม สแกน คิว อาร์ Code ที่บัตรคิวรับยา สอง หลังจากเพิ่มเพื่อนแล้วให้กดเลือกเมนู บัญชีผู้ใช้งานและบริการอื่นๆ สาม กดเลือกบัญชีผู้ใช้งาน สี่ ลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัว กรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้งานจริง ห้า กดยืนยันการลงทะเบียน คุณก็จะสามารถใช้งานระบบแจ้งเตือนได้ทันทีค่ะ หลังจากได้รับคิวจากห้องยา ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนลำดับคิวรับยาผ่านไลน์หมอพร้อม ท่านจะทราบถึงจำนวนคิวที่รอก่อนหน้า และระยะเวลารอโดยประมาณ เมื่อคิวของคุณเหลือ ยี่สิบ คิวก่อนถึงลำดับของคุณ ระบบจะส่งการแจ้งเตือนครั้งที่สองผ่านไลน์หมอพร้อม เมื่อคิวของคุณเหลือ สิบ คิวก่อนถึงลำดับของคุณ ระบบจะแจ้งเตือนอีกครั้งเพื่อเตรียมตัวรับยาได้ทันที ข้อดีของบริการนี้ ลดเวลารอคิวที่ห้องยา ไม่ต้องรอที่หน้าห้องยา รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าเพื่อความสะดวก ใช้งานง่ายไม่ต้องเสียค่าบริการเพิ่มเติม หากมีคำถามหรือพบปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ห้องยาได้ทุกเวลา ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ